ใช่ อ้าว บางกระทิง แต่ถ้าที่สุดของวงการพระต้องพระเปิมนะ
พระเปิม
ใช่ไหมแจ็คนะพี่โอคุณนะพี่วราพลนะถ้าสุดจริงก็คือถ้าพระรอดพระคงพระเปิม
อืม
เราจะจำได้แค่นี้ก่อนสามอย่างพระรอดพระคงพระเปิมแล้วก็ไปพระเลี่ยง
อ๋
พระลือพระลบ
เรือลบ
อ เขามีชื่อเรียกเรา โอ้โหเนื้อ
อ่าแต่ที่มาก่อนต้องพระรอดพระคงพระเปิม
ที่เจอในกรุก่อนนะพี่ กุโดนแก้วดูง่ายจังอ่า
ครับแล้วสวยคือการจะได้เห็นพระเปิมแท้ๆยากแล้วนะปัจจุบันครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูพระรอดได้นะเนื้อเดียวกัน
ก็กูเดียวกันพระรอดพระคงพระเปิมเหมือนกันหมด
พระรอดพระคงพวกเนี้ย
โอ้โห
นี่ดูเนื้อดิ
นี่แล้วพระเปิมนี่คือให้พี่โอคุณบอกราคาดีว่า นะฮะ
เท่าไหร่ครับพี่โอคุณพระเปิม
อันนี้เนื้อจัดจ้านเลยนะพระนี้
แบบนี้คือหยิบมานี่
คือแท้ตาเปล่า
คือแท้ตาเปล่า
แล่มะขาม
ภาษาเราเรียกแท้ตาเปล่า
แล่มะขามงามจับใจ อันดับสามคือพระเปิม
เนี่ยแล้วพระเปิมนี่คือการได้แขวนพระกุหิริกุลชัยเนี่ย บันดาลความยิ่งใหญ่ บันมีพุทธคุณเนี่ย นะ บันดาลความยิ่งใหญ่บันดาลความสำเร็จ นะป้องกันสิ่งอันตรายให้เข้ามาสู่ครอบครัวเราธุรกิจเราหรือตัวเรา นะให้ไม่ให้เข้ามา
พระรอดหลักล้านออกมาพร้อมกับพระเปิมครับอ่าพระรอด
พระเดียวกันพระรอดพระคง
พระรอดหลวงพระคงพระบางพระ คง
ส่งพระบาง
ทรงพระบางพระเลี่ยงอ่าโอ้โห
โอ้องค์นี้ นะ
พระรอดพระคงพระเปิมเนื้อแบบนี้ และเนื้อต้องเหมือนกันเพราะเป็นพระที่สร้างพร้อมกัน ส่องด้านหลังดูง่ายจัดครับพี่โอคุณ
ก็ถ้าพระแท้ก็ดูง่ายแบบนี้แหละครับ นี่ เหลืออย่างเดียวบางคนเข้ามาพี่โอคุณเขาไม่รู้ราคา
หลักแสนมานานแล้วครับพระเปิม
บางคนเข้ามาเขาไม่รู้ราคาเพราะบางคนเผลอๆเล่นมาห้าปีอ่ะยังไม่ยังยังไม่เคยเห็นพระเปิมแท้ๆเลย เพราะว่าเปิมนี่หมดไปแล้วแจ็คนะหมดจากวงการไปแล้ว
ไม่มีอ่ะ
ดูง่ายจริงองค์นี้ ดินสกุลลำพูนจะละเอียดไม่มีกรวดอ่า
สองนาที
พระแม่จามเทวีปกครองโดยได้รับคำเชิญจากฤาษีวาสุเทพผู้สร้างเมืองฮิริพุนชัย พี่โอคุณ ราคาครับอ่าเดี๋ยวประมูลนะครับพี่สาคร
นะ
สวยๆถึงแสนนะครับพี่โอคุณ
แน่นอนอยู่แล้วแล้วข่าวว่าแสนหนึ่งกับพุทธคุณพระเปิมนะ
พระเปิมสวยๆหลายแสนสภาพนี้ต้องมีหลักหมื่นไปปลายถึงแสนอายุเป็นพันปี มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ก็คือจริงๆ
มาที่สองหมื่นบาทมาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
แต่คราวนี้ก็เหมือนได้ดูได้ดูเนื้อไปด้วยพระ
อ่าการได้แขวนพระเปิมสมัยก่อนทำไมเซียนพระแขวนพระเปิมแล้วพระเปิมแท้ๆยังไม่มีให้เห็นแล้วครับ นี่แล้วแน่นอนครับพุทธคุณของพระกุนะฮิริกุลชัย เราต้องนะ
คือ
คือเราอยากจะได้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีพระมาให้เราได้ของแล้วให้เราร่ำรวยนะ ไม่มีนะ เออไม่ใช่ว่าอยากจะได้แล้วพรุ่งนี้ไปหาที่ไหนก็ได้ไม่มีนะ
มา
เซียนเนี่ยเขาแขวนแบบนี้แต่เขาขายพระใหม่เอาตังค์อะถูกป่ะออมพระเก่า
เจอแต่ศึกศึกและหักครับพระเปิม
ก็คือเขาใช้กันไงพระพวกเนี้ย
มาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นสองพันบาทมาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นห้าพันบาทแล้วองค์นี้สมบูรณ์งดงามมากอยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
สมัยก่อนอ่ะคือ
โอ้นี่ถ้าสามหมื่นกว่าคุณลองเปรียบเทียบกับพระใหม่ๆดูแล้วจะหาพระเปิมแท้ๆแขวนจ่ายเงินสามสี่หมื่นห้าหมื่นซื้ออะไรกับพระนะเปิมกุวิริกุลชัยแท้ๆ
มาที่สามหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยไม่ทันอยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย
ง่ายๆครับนักสะสมก็แค่สะสมให้ได้พระยอดนิยมหายาก
มาที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
แค่นั้นเอง สะสมไม่ได้พระยอดนิยมหายากแล้วแน่นอนคนมีตังค์ถ้าเขารู้จักพระเครื่องทั้งหมดทั้งมวลเขาก็ต้องตามหาแต่ยอดนิยมเนี่ยนะครับ
มามาที่สามหมื่นเก้าพันบาทมาที่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้พระเปิมราคานี้แจ็ค
ปิดไปที่พี่สาครนะครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท้ท้วน
โอ ย ทรมานใจโอ๊ตอีกแล้ว
อะไรมึงเขียนเปล่า
เนี่ยครับทรมานใจโอ๊ตอีกแล้ว แคปหน้าจอกันไว้อย่าให้ผ่านไปโดยไม่มีประโยชน์ ผมบอกเลยสี่หมื่นซื้ออะไรกับสี่หมื่นซื้ออะไรอ่ะ พระแบบนี้ไม่มีวันเลิกเล่นพระแบบนี้เศรษฐีนะเขาสั่งหาแต่จะได้เป็นเจ้าของเนี้ยต้องมาอยู่ในไลฟ์ผมเพราะไลฟ์ผมเนี่ยไม่รู้หรอกครับวันหนึ่งจะได้พระอะไรมา โอ้พี่สากร
ถ้าอาจารย์ขาดทุนไม่รับได้ครับพี่สาคร
ผมอาจจะใช้คำว่าอย่างนี้ไม่ได้หรอก ผมใช้คำว่า happy กันทั้งสองฝ่าย
อืม
อ่าใช้คำว่า happy กันทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าเกิดว่าพี่จะ รักผมถึงขนาดนี้ อ่าถ้าพี่จะรักผมถึงขนาดนี้ เอาเนี่ยง่ายๆดีกว่า ผมได้องค์นี้มาไม่แพง
อือหือ
นี่ พี่เอาโสธรกรมตำรวจเนื้อเงินไปผมยกให้
ฮะ
จริง
พี่ให้โซทอนเลยเหรอ
พี่เอากรมตำรวจเนื้อเงินไปเลยผมยกให้
สุดจริง
อย่างเงี้ยผมมีตังค์ผมยังหาได้ แต่แบบเนี้ยผมหาไม่ได้
เป็นหมื่นนะอาจารย์โสธรกรมตำรวจโอ้โห
เนี่ยแบบเนี้ยผมยังหาได้
อาจารย์ใจนักเลงสุดๆอ่า โอ้โห
นี่ แล้วนี่ เลี่ยมทอง
อืม สวย
ยังไงก็เลี่ยมทองถามว่าเนี่ยนะแจ็คอย่างอื่นนะเรามีตังค์ผมเป็นคนซื้อมาทุกวันนะ
อืม แขวนแล้วคนจะมองว่าเป็นยอดเซียนครับพระอมตะยอดนิยม
ถ้าคุณมีพระอมตะในคอคุณไม่ต้องพูดอะไรเลยเขาจะรู้เลยว่าคุณนะ
ใช่ อ่าสุดยอด
คือนักสะสมเอาง่ายๆถ้าคุณถือพระองค์หนึ่งไปไปถามเซียนว่าว่าเท่าไหร่
อ่า
เซียนน่ะอยากจะ หลอกคุณ
อืม
แต่ถ้าคุณลองเปิดกล่องมาแล้วมีพระยอดนิยมหมดเลยนะ
อืม
เซียนจะไม่กล้าหลอกคุณเลย
ใช่
แหยงเพราะจะรู้ว่าคุณน่ะ นักสะสม
สักสี่ สักสี่อืม ใจใหญ่กว่าตับครับอาจารย์ขอบคุณครับพี่สาคร
นี่เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ประทับใจวันนี้ครับ
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยฮะ เพราะว่าพระแบบนี้ไม่มีราคากลางแจ็คจะเรียกแสนหนึ่ง
อืม
นะ เอาว่าแขวนองค์นี้กับแขวนพระใหม่ๆกับพระกระเจียกต่างกันในฤาษีสร้าง
อันนี้พระพิธีโอ้โหสมัยก่อนเลย
แล้วตังค์อ่ะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรหรอก มอบของขวัญให้พี่สาครดีกว่าแต่ที่แน่ๆไม่ไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไปลดคุณค่าพระ เลี่ยมทองขอบคุณครับ ก็อันนี้ต้อง
โอ้โห
รอไปเลี่ยมทองด้วยกัน บางกระทิงต่อเลยพี่ยูอยากเห็นบางกระทิงใช่ไหม
อื้อหือ
เห็นป่ะแล้วผมก็เชื่อนะว่า คนที่เห็นบางกระทิงยุคแรก แท้ๆจะเข้าใจเลยว่าทำไมบางกระทิงมีแบบหลายหมื่นและมีแบบ
ถูก
ถูก ไอ้ที่ถูกอ่ะคือไม่ใช่ยุคแรก
อืม
ดูยังไง ดูยังไงครับ
เนี่ยก็ดูเนี่ยมันกลางกันนั่นเอง
ดู ดูคนสมองเห็นปะที่ว่า คือพระเนี่ยยุคเดียวกันแล้วแล้วก็
ครับพี่วิมานอ่า นี่
พระกุบางกระทิงพิมมารวิชัยพี่โอกุลเนื้อบ้านกลางแตก เนื้อบ้านกลางแตกกระเทาะเหมือนโรงมีสองพิมพ์สมาธิกับมารวิชัย
ถูกต้อง
อ่า
นี่
ส่องผงยาให้แคปไว้ดูหน่อยครับพี่ไก่ธนดลแล้วก็พาแท้ดูไม่ยาก
พิมพ์มาไม่ใช่หายาก
ไอ้ไอ้ยุคยุคหนาว
ธรรมชาติสุดๆอ่า
โอเค อ้าว เขียนราคาใส่มือ ผมจะบอกให้นะพระบางกระทิงเนี่ย ตัวจริงๆเนี่ยคุณไม่เห็นในสนามหรอกคุณจะเห็นแต่แบบย้อนยุคแจ็ค
พิมพ์นี้หายากเลยมือแบบเนี้ย
นะจะเจอแต่ย้อนยุคเพราะอะไรเพราะเซียนพระจริงๆเขาจะเก็บ
อันนี้มาไม่ใช่
สวัสดีพี่ณัฐวุฒิ
ปกติจะพิมพ์
พี่ณัฐวุฒิกำลังเลย
ใกล้ละใกล้ละ
ได้แล้วนี่บางกระทิงเห็นไหมแล้วเซียนพระนะจะไม่ขายบางกระทิงถึงยุคหรอกเก็บหมดอ่ะ
แล้วพิมพ์นี้ พิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอด้วยฮะมัน
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้วสองนาทีนะพี่
นี่
พิมพ์นี้หายาก
ที่นี้จะเป็นที่ที่คุณได้เห็นพระแท้ถึงยุคว่าหน้าตาเป็นยังไง
มากว่า
คุณจะได้ไม่งงไม่สงสัยว่าทำไมบางกระทิงมีหลักพันและมีหลักหลายหลายหมื่น
ที่กำแพง
ถ้าหลากหลายหลายหมื่นคือต้องแบบนี้ต้องเหมือนบ้านกลาง
เนื้อต้องก็คือ
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทแล้ว
นี่ฮะ
มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ต้องบอกว่าศักดิ์ศรีของบางกระทิง
สมัยก่อนหลายหมื่นหนึ่งแสน
เขาไม่มีราคาแบงค์สมัยก่อนอ่ะบางขุนพรหมสององค์แรกกระทิงเดียวไม่ได้
จริง
พระที่บอกว่าเหนียวสุดคือนักเลงกำนันโจรใช้คือบางกระทิง
นี่แหละ
อืมของจริง
แต่บางกระทิงเนี่ยทำไมดูเหมือนเก็บไม่ชนะจริงๆชนะถ้าคุณเก็บที่ความเก่าก็เหมือนสมเด็จอ่ะ
อืม
ถ้าคุณเล่นสมเด็จทุกยุคมาถึงร้อยปีคุณบุญหน้าแล้วคุณเก็บไม่ชนะ
อืม
ถ้าแยกความเก่าคุณจะเก็บชนะ
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแล้วแต่กุมีสองพิมพ์คือมารวิชัยและพิมพ์สมาธิอ่า
กับสมาธิ เอาละครับเพื่อนๆ
แต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หายากพิมพ์มาไม่ใช่เนี่ย
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
เก็บแบบนี้ผมบอกเลยเซียนพระทุกคนนักเล่นพระทุกคนนักสะสมทุกคนล้วน นะอยากได้กรุบางกระทิงที่ไม่หักไม่ซ่อมสมบูรณ์แบบนี้ครับ แล้วยุคต้นยุคต้นไม่ได้มีเยอะมีน้อยกว่าบ้านกลางอีก
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทมาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นบาทที่พี่วีนิธิครับอยู่ที่พี่วีนิธิ
มีน้อยกว่าบ้านกลาง แล้วดูราคายังกับนะ
มา
นี่แหละครับ
มาที่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทที่พี่จัดพลมาที่พี่จัดพลสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
นี่
อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพัน
ต้องบอกบาง บางกระทิงไม่ถ้าเป็นถึงยุคแบบนี้ไม่ใช่ว่าถูกนะผมจะบอกเลย นะ
ปิดไปที่พี่ชัดพลนะครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทท้วน
นะฮะ
เอาหัวเยอะ
เอางี้พี่ชัด องค์เนี้ยพี่ชัดปิดเท่าไหร่นะ
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
ผมขอสองหมื่นสามได้ไหม
ขอสองหมื่นสามได้ไหมลูกพี่
อ่าผมขอสองหมื่นสามได้ไหม นี่ เนี่ยทำอะไรให้เขาดูกันหน่อย นี่ เราดูป่ะหัว
ขอทุกครั้งก็ได้ทุกครั้งพี่จัด
อ่ะงั้นผมเอาพี่สองหมื่นพอ
เอาสองหมื่นพอครับพี่จัด
นี่พี่ให้ใจผมผมไม่เอาสองหมื่นหนึ่งด้วยผมเอาสองหมื่นพอ ให้รู้จัก
อืม
คุณเห็นผมแบ่งปันพระผมไม่ใช่พ่อค้าพระ วิธีการของนักเล่นพระที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ย นะเจอศึกษาสะสมคุยในกลุ่มแลกเปลี่ยน
อืม
เห็นไหมครับแล้วพี่ที่ที่เขามาปิดพระซื้อพระกันอยู่เนี่ยเขาดูเป็นเขาจึงซื้อ
ใช่บางทีคน
ดูไปเรื่อยๆสักพักจะเข้าใจเองพี่ชัดพลอ่าขอบคุณมากครับพี่ชาย โอ้โห เนี่ยเนี่ยของจริงต้องอาจารย์โน้ตใช่ครับเสียเวลามากแทนที่จะได้ดูองค์ต่อไป
อ่ะ มา องค์ต่อไป ได้เมกสิทธิ์เหรอ เมกสิทธิ์ต้องคู่กับเราเมกสิทธิ์อุปชาตันถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์ว่าอุปชาตันเป็นใครเล่นกันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ เออผมจะ รู้สึกว่า ได้มาแล้วมันได้ข้อมูลได้ความรู้ บางครั้งผมพูดทุกองค์ก็เหนื่อยพูดไปบางคนก็พูดเองเออเองหรือเปล่า ถ้ามีเพื่อนๆมาช่วยกันพูด มันเป็นอะไรที่ทำให้ผมอะรู้สึกว่ามีเพื่อนคุยด้วยมันเหมือนเราพูดคนเดียวในห้องโถงอะคนนั่งฟังอะเราเขินไหมแต่ถ้าเราพูดกับเพื่อนเอ้ยมาด้วยเลยอย่างนี้เราจะเราก็จะคุยได้ไม่เขินได้ได้ความรู้ด้วย นี่เมื่อกี้กิตติทัศน์ส่งข้อมูลอุปชาตันมาขอบคุณมากครับ นะฮะอ้าว ดูง่ายไหม
วันนี้ไม่ได้พ่อแน่นขอให้ได้ลูกอมพ่อเงินแทนพี่กิติ พี่คณาทิพย์อ่า ราคาสูสีกับพระอาจารย์นวมวัดอนงครับพี่คุณชาย
นี่
ดูง่ายสบายตา ดูง่ายสบายตาอุปชาตันองค์นี้ ผมเคยขายลูกอมเมกสิทธิ์อุปชาตันให้เพื่อนไปห้าหมื่นขนาด
ผมอะเคย
เท่าลูกอมบางคลาน
เราเคยอยากได้แล้ว inbox ไปถามเขาเขาบอกขายไปแล้ว
อืม
อุปชาตันเนี่ยเรามีเคยใช้ในรายการไหมจำไม่ได้ไอ้คำว่าจำไม่ได้อาจจะไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำอุปชาตันอุตภเปาพิมพ์ขุนแผน นะครับ นี่อ้าว ผมขี้เกียจเขียนราคาใส่มือ
แบ่งเถอะครับพี่เลวัตอ่า
เนี่ย บางทีคนใส่ถูกมันเหมือนไปลดคุณค่าพานะแจ็คนะ หาแบบนี้
ถึง
โหผมบอกเลยนะคุณได้แขวนเมกสิทธิ์แท้ๆเนี่ย เป็นเป็นเป็นทำไมเมกสิทธิ์จึงจึงแพง คุณแขวนองค์เดียวเนี่ยแทบจะครอบคลุมทุกอย่างค้ำดวงสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเราไม่ได้ดวงจะไม่แพ้ใครมันก็จะบอกว่าเป็นเลิศทางนะวิชาอาคม แล้วจะหาพระเกจิที่เสกเมกสิทธิ์สมัยนี้มันยากแล้วครับ
ไม่มีหรอก
อ่ะเพื่อ อรรถรส สองนาที
สองนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว
สองนาที
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว เขียนราคาใส่มือแทนครับพี่ณัฐวุฒิ
เรียบร้อยนะฮะ
ท่านเล่นแร่แปรธาตุไม่เป็นสองรองใครพี่กิติทัศน์แท้การันตีแน่นอนเนื้อศักดิ์สิทธิ์ มาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นบาทแล้ว มาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นสามพันบาทแล้ว
ท่านสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้เหมือนแล้วก็คือตำพระเกจิที่ไม่ใช่ว่าเรียนธาตุจะทำเมกสิทธิ์ได้ต้องสำเร็จ อ่าไม่ใช่ว่าเรียนธาตุจะทำเมกสิทธิ์ได้ต้องสำเร็จ นะครับ นี่เอาแล้วครับ เหลือเวลาอีกห้าสิบกว่าวินาทีเพื่อนๆ เขียนราคาใส่มือไว้แล้วแล้วเขียนให้ไม่แพงด้วย
มาที่สามหมื่นสามพันบาทมาที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายเนื้อยังกับวัดอนงอยู่ที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับของท่านไม่เปลี่ยนมือแล้ว มาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ผมเคยเห็นผ่านมือราคาหลักแสนแล้วแต่ครับเพราะของแบบนี้จ่ายเท่าไหร่ เวลาเราเกิดอะไรกับธุรกิจเราชีวิตเรามันไม่คุ้มกันเงินเท่าไหร่ที่สูญเสียไปเวลาดวงตกเงินเท่าไหร่ที่สูญเสียไปกับการเสียโอกาสแล้วเงินที่ได้มาจากการได้รับโอกาสมันต่างกัน นะคนจีนเขาจึงหาของวิเศษไปใช้กันครับ
มาที่ มาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นหนึ่งมาที่สี่หมื่นห้าร้อยบาทมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยบาทที่พี่ลิที่ลงเฟื่องมาที่พี่ลิที่ลงเฟื่องสี่หมื่นสองพัน สี่ร้อยบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ลิที่ลงเฟื่องนะครับ
นี่
สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยบาทราคาสุดท้ายครับ ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ลิที่ลงเฟื่องครับ
ซื้อซื้อลูกอมยังไม่ได้เลยแจ็ค นี่
อันนี้เป็นไง
ซื้อลูกอมยังไม่ได้เลยอันนี้ เป็นพิมพ์ขุนแผนด้วย
เออ
ขุนแผนเนี่ยก็คือชนะทุกอย่างนะผมบอกเลยไม่ใช่แค่มหาเสน่ห์คือเป็นเอกทุกด้าน นะครับเป็นเอกทุกด้าน
มาที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายปิด ไปแล้วโอ้โห ปิดไปที่พี่ วีนิธินะครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทถ้วน
โอ้พี่วีนิธิ ขอด้วยเปล่า
ใช่
ถ้าวีนี้ขอด้วยจัดให้ไป นี่รายการนี้เป็นพี่วีนิธิได้ไปเอาคุยกันเพื่อนๆใช่ผมก็แค่เวลามีของหายากๆมาพี่นัทพี่มานะใจหรือพี่วีนิธิหรือว่าพี่ชาลันทรที่ผมเองขอโทษด้วยนะพี่จัดพลหรือใครก็แล้วแต่พี่วีนผมอยาก
นะ
คาดหวังว่าหยิบมาแล้วจะว้าวจะพูดคุยกันตื่นเต้น พี่ๆที่มีเครื่องความรู้อะ ในเนี้ยขอให้ชอบในสิ่งเดียวกันมีความรู้พิมพ์ออกมา ผมอะมีของโชว์อะก็อยากจะได้รับการพูดคุยเยอะๆแต่เวลาไม่มีการพูดคุยเงี้ย คนรู้ก็ได้ซื้อล่ะแต่มันไม่มัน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 ไม่ได้ฟีลลิ่งอะ
ขอบคุณครับพี่วีนิธิคืนนี้ถูกใจบางครานพี่สมชายพงษ์ประสิทธิ์